แต่ปวดท้องไม่ไหวรีบพาไปหาหมออย่าบ่ได้รอรีบไปด่วน จะรีบไปยังไงรีบพาไปหามาแต่ว่าพ่อจ้าข้ารถไป จะไปหาที่ไหนนะเขาก็ไม่ยอมมาโอ้พ่อจ้าปวดท้องเต็มที แต่นรถอะไรเอาไว้เขาจะได้รีบมาโอ้พ่อจ้าจะได้รอรี ควักควักควักไม่ควักควักควัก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  จะไปหาที่ไหนนะเขาก็ไม่ยอมมาโอ้พ่อจ้าปวดท้องเต็มทีแต่นรถอะไรเอาไว้เขาจะได้รีบมาโอ้พ่อจ้าจะได้รอรี ควักควักควักไม่ควักควักควัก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  แต่จะไปหาที่ไหนนะเขาก็ไม่ยอมมาโอ้พ่อจ้าปวดท้องเต็มที นายก็รถอะไรเอาไว้ก็จะได้รีบมาโอ้พ่อจ้าจะได้รอรี ควักควักควักไม่ควักควักควัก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 ควักควักไม่ควัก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 ไม่ควัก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  ที่นี่รอช้าๆรีบนำคุณแม่ขึ้นรถมุ่งหน้าสู่ยังโรงพยาบาลทันทีในคราวนั้น
ทำขวัญนาคครับวัดใหญ่ชัยมงคลครับ สาธุสาธุครับเอาบุญมาฝาก เอฟ ซี พ่อใหญ่สำลีสุขุสุขคนครับผม ทำขวัญนาคครับ บวชนาคสามัคคีครับ
ฉากนี้พบกับนางเอก
<coughs> วัดใหญ่ชัยมงคลครับ
รุ่นนี้หนังถูกแล้วอาจารย์
นอสอเอก ครับ ถึงโรงพยาบาลแล้ว
อยู่สวนไผ่ครับวัดใหญ่ชัยมงคลครับ
ถึงโรงพยาบาลแล้ว
ทำขวัญนาคครับ
คุณหมอ ถึงโรงพยาบาลเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว แต่คุณหมอไม่รอช้า แต่พยาบาลไม่รอช้านำรถเข็นมารับตัวคุณแม่ ไปยังในห้องคลอด ตรวจเช็คร่างกายแม่เรานี้ให้ถ้วนทียกนาฬิกาดูคงจะรู้ดีคงจะไม่เกินอีก สามสี่ นาที แต่ว่าทารกน้อยทั้งหมดนี้คงจะคลอดกันออกมาได้ฉะนั้นจะถามคุณแม่อ่อยสักนิดหนึ่งไปไหนแล้วล่ะ ฮะ ห้องน้ำ
รีบไปเลยกลัว
ถามคุณพ่อกันแล้วกันเนาะเป็น
เอาองค์อื่นมั่ง
ฮะ
นี่
ทำขวัญนาค
วันนี้
อันนี้มั่ง
ครับ วัดใหญ่ชัยมงคลครับ
แม่แม่ชื่อแม่อะไรจ๊ะ
บวชพระสามัคคีครับ
ฮะ แม่เรือง
มีสิบสามนาคครับ
แม่ฮะ
มีสิบสามนาคครับ
แม่มณีรัตน์
สวนไผ่ครับวัดใหญ่
แม่เวลาแม่คุยแม่ขยับปากหน่อยแม่คุยงี้งี้ฉันก็นึกว่าแม่ชื่อแม่เรืองอย่างเงี้ย
ชัยมงคลครับ
คุยกับคุยกับหมอต้องพูดดังๆเขาอยู่กับเครื่องไฟหูอื้อหมด
<laughs> เดี๋ยวถามแม่มณีรัตน์สักนิดหนึ่งตอนจะคลอดนาคน้ององค์นี้เนี่ยแม่วันในวันนั้นยังจำได้ไหมแม่คลอดง่ายหรือว่าคลอดยากครับเนี่ย คลอดยาก ฮะ
ง่าย
อ๋อคลอดง่าย
ถามทั้งปีอะก็ง่ายหมดเลย
แล้วแม่แม่แม่ชื่อแม่อะไรจ๊ะ
ง่ายไหมแม่คลอดง่ายไหม
แม่ลำพึง
หลาน
แม่น้ำพึ่งนะแม่คลอดง่ายหรือคลอดยากครับเนี่ย
ง่ายง่าย
คลอดยาก อ๋อคลอดง่ายมีใครคลอดยากมั่งสักองค์สององค์ไหมแม่
มีใครผ่าออกบ้างแล้ว ผ่าออกเซ็ตได้แผลทีนี้นะ
ผ่าออก <laughs> คลอดง่ายครับอาจารย์ส่วนใหญ่ทั้งหมดจะคลอดง่าย
อืม
ครับ
ผ่าออกไปเป็นไรนะสามสิบบาทตายทั่วโลก
ครับนี่แหละน่าน่านับว่าเป็นบุญกุศลต่อตัวของแม่แล้วที่คลอดง่าย หากแม้ในวันนั้นไม่คลอดแบบอีหมอตำแย หมอตำแยไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือใดๆเลยนะในการนำคลอด นะหมอตำแยมีเพียงภูมิปัญญากับน้ำมนต์ที่จะช่วยประคับประคองครรภ์แม่เหล่านี้ให้คลอดกันออกกันมาเสียง่ายๆฉะนั้นวันนี้เป็นการคลอดแบบสมัยใหม่นะยังมีนายแพทย์ได้ช่วยเหลือนะหากแม้นคลอดไม่ได้ หมอจะต้องผ่าตัดเอาทารกน้อยนี้ออกมาแต่ใช่ว่าหมอจะไม่พลาดนักหนา หากไปวันนั้นหมอไปผ่าตัดจังเส้นอันตรายของแม่ แม่เรานี้เสียเลือดมากหรือว่าเสียโลหิตมากอาจจะจบชีวิตกันเส้นการคลอดกันสักมักมี ฉะนั้นมีบุญแล้วเขาจึงว่าคลอดง่ายหากแม้นบุญน้อยแล้วคงจะคลอดยากนักจ๋า สุดสงสาร มารดา เวลา คลอด ชีวิตรอดคืนกลับมา น่าสงสาร โอ้ย มีเที่ยงแท้แน่นอน ตอนปวดครรภ์ โอ้ย หายปวดปั่นอยู่ในสวง ดวง กมล
แม่ปวดท้องนอนร้องไห้ ใจแทบขาด สุดอนาถแม่เจ็บครรภ์ มันปวดร้าว แสนเจ็บปวด หนักหนา น้ำตาพราว จะ มีใคร ที่ไหนเล่า ช่วยแม่ที ปวดเหลือเกินลูกจ๋า พ่อบุญทู แม่ทนทุกข์ทรมานน้ำตาปลี แทบจะดับ ชีวา สิ้นชีวิต คลอดไม่ได้ เสียที ตายแน่นอน โอ้ พ่อจ้า แม่ จ๋า ช่วยได้ไหม แม่ปวดท้องแทบตาย น่าสงสาร มัน ไม่มีลมเบ่ง สุดทรมาน แม่ มันไม่มีลมเบ่งต้องผ่าใช่แล้วมั้งเนี่ย หมอแชมป์ มันไม่มีลมเบ่งจะทำยังไงแล้ว
ทำยังไงดีครับเนี่ย
เขาบอกว่าผ่าออกอ่ะ
ผ่าออกนี่ต้องเสียค่าเครื่องมือด้วยนะอาจารย์
อือฮึ
เพราะลมเบ่งไม่มีต้องมีค่าเครื่องมือ
มันไม่มีลม เบ่ง สุดทรมาน จะ มีใคร
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอไหมครับสวัสดีบิ๊กครับสุขครับผม
ที่ไหนกัน ช่วยแม่ที